เพื่อนๆค่ะมาพบกับช่องมะลิหอม Channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเข้าไปดู ร้าน Ross นะคะ ร้านที่ของถูกนะคะ ที่มะลิหอมเคยบอกไว้ในไลฟ์หลายๆไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวไปเช็คราคาของกันแล้วก็ไปดูกันค่ะว่าคนอเมริกันเข้าไปช็อปกันตั้งแต่วันที่ 26 เขาเพิ่งเปิดมานะ ว่ามีคนเข้าไปช็อปเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ เพื่อนๆไปค่ะ เพื่อนๆค่ะวันนี้นะเราพามา ร้าน Ross นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ขายของถูกที่เราเคยแจ้งเพื่อนๆไว้นะ ก็เขาเปิดตั้งแต่วันที่ 26 เพิ่งจะเปิดนะเราจะพามาดูของว่ามันถูกยังไงนะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันกับมะลิหอมนะจ๊ะ มีโอเลด้วยอะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูซิโอเล ขาย 9.99 50 กรัม ประมาณ 300ก็จะเป็นแนวประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นโซนแมส 2.99 เหรียญ คอลลาเจน ก็ตีเป็น 3 เหรียญเนาะ 90 บาทเองค่ะ อันนี้มาจากเกาหลีนะ แมสเกาหลี 90 บาท อันนี้ก็ 2.99 เหมือนกัน อะโลเวล่า ราคาเท่ากันหมดค่ะ 2.99 เดี๋ยวไปดูตรงอื่นนะ มันก็เท่ากัน แต่คนละแบบ 6.99 เป็น facial cleansing ที่แบบทำความสะอาดหน้าที่เป็นใช้ machine นะคะ ราคา 6.49 เองอะ 38 ประมาณ 200 เองเพื่อนๆ ถูกมากเลย เฮ้ยเพื่อนเราเจอ sunscreen 3.49 เอง ของ Neutrogena 147 ml 432 121 บาทเอง 120 บาทเองเพื่อนๆ blending set นะคะ blending set ก็ถูกมากเลยอ่ะ 4.99 53 15 150 บาทค่ะ น่ารักจุ๋มจิ๋ม สีสวยด้วย คนก็เข้ามาช้อปปิ้งกันเยอะอยู่นะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาเก็บกดกันตั้งนานนะ แล้วก็แบบเข้ามาพอสมควรเลยแหละ แล้วของก็เกลี้ยงเลยแหละ อย่างใบนี้นะคะ Guess นะ Guess นะคะ ทรงนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่ 19.99 ค่ะ 2 3 6 600 บาทเองค่ะ 600 บาทนะคะ เพื่อนๆ ที่เมืองไทยน่าจะขาย 2,500 ประมาณนี้นะ ถาดเก็บ เหรียญเก็บนาฬิกาเครื่องประดับกุญแจนะเพื่อนๆ แค่ 2.49 เหรียญเอง 90 บาท ถูกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีด้วยนะ ข้างในเป็นกำมะหยี่นะ มาดูกระเป๋าสะพายข้างกันบ้างนะคะ ของเฟียล่านะ น่ารักสีหวานน่ารักเชียวค่ะเพื่อนๆดูสิไซส์นี้นะ ราคา 7.49 เอง 73 83 24 240 บาทถูกมากๆเพื่อนๆเอ้ยของทอมมี่นะราคา 14.99 คูณเอานะคูณ 30 9 เวส 17.99 ค่ะ ไปดู Reebok กันบ้างนะคะ Reebok สะพายข้างนะ อันนี้นะคะ ราคา 7.49 เหมือนกันค่ะ 7.49 นะคะเพื่อนๆ 8 3 24 240 บาทค่ะ โอ้ย คักเทละแนวนี้นะ แนวนี้นะ เป็นบรรยากาศภายข้างในนะคะเพื่อนๆ ก็จะมี ลูกเด็กเล็กแดง แต่ว่าคนเข้ามาข้างในร้านคือต้องใส่แมสนะคะ ก็ตรงนี้โซนเสื้อผ้าของเล่นเด็กนะคะไหนลองดูราคาส่องราคาซิ อย่างเช่นของเล่นอันนี้นะคะ ของเล่น ของดิสนีย์ Frozen นะ ราคา 5.99 เองอะเพื่อนๆ 6 38 180 บาท โอ้ยน่าซื้อให้ลูกหลานมากเลย เป็นแบบชุดน้ำชาอะไรเงี้ยของเจ้าหญิงนะคะ น่ารักมากตุ๊กตาบาร์บี้เด็กน้อย เนี่ย ชุดใหญ่เลยนะคะ 9.99 300 ค่ะ ถูกมากมากบี 5.49 6 38 180 จ้า ดูราคาค่ะ ดูราคา มีด้วย 0.99 เหรียญละซ่าน30 บาท ไม่ถึงเหรียญ ไม่ถึงดอลลาร์เลยเนี่ย กรอบใส่รูปนะ ราคา หอมนะ น้ำหอม Adidas Sport นะ Lotte นะ 5.49 6 38 180 บาทจ้า ไซส์3.4 100 ml ใหญ่อยู่นะ 180โซนผู้ชายกันบ้าง อันนี้เป็นโซนแนวผู้ชายนะ ก็จะมีรองเท้าผู้ชายฝั่งนี้นะคะ แบรนด์ต่างๆเลยนะ รุ่นนี้กันบ้าง Under Armour เหมือนกันที่เป็นแบบหุ้มข้อของผู้ชายนะคะ ดูราคาสิ ที่นี่ขายเท่าไหร่ 37.99 ค่ะ 4 32 ประมาณ 1,200 เท่มาก ประมาณ 1,200 นะเพื่อนๆ หุ้มข้อนะ สวยดีนะเฮ้ยแดดรุ่นนี้เท่ดีอะ สีเหลืองอะ Adidas อะเท่มากเลย ดูราคานะคะ ฮะ Oh my goodness 3.49 หรอ ใช่เหรอ เพื่อนๆ 3.49 120 มีด้วยเหรอแบบนี้ เบอร์8ครึ่งนะคะ ของผู้ชายนะเฟียล่ากันบ้าง เป็นแนวหุ้มข้อนะคะ สูงๆของผู้ชายนะคะ เท่อยู่นะ เท่อยู่นะ เพื่อนๆดูสิ เท่อยู่นะ รู้ป่ะเท่าไหร่ ดูราคา 19.99 326 600 บาทค่ะ 600 บาทค่ะคู่นี้ มาดู Converse กันบ้าง Converse All Star รุ่นนี้นะคะ หุ้มข้อนะ ดูราคาสิ ที่นี่ขายเท่าไหร่ 24.99 นะคะ 600 กว่าบาทเพื่อนๆ ไฮโซ ถูกมากๆจ้า รองเท้าผู้ชายนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อคิวยาวมากเลย ตรงนู้นเลยนะคิวนู้นเลยนะ ให้ดูความ ราคาของ Guess ค่ะ 6.99 8 3 24 240 บาทเพื่อนๆ ถูกมากๆ เพื่อนๆ คะ ตอนนี้เราก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเปิดถุงให้ดูนะว่าได้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวกลับไปบ้านชมกับมะลิหอมนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ พบกับมะลิหอมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ Stay safe stay home นะคะ